สวัสดีครับ Thaicarp ฟาร์มจำหน่ายปลาคาร์พนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้นะครับจะพาไปชมบรรยากาศการจัดส่งปลาบ้านลูกค้าครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็น FC ของ Thaicarp ครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับเข้ามาเลือกนะครับล็อกปลาที่ฟาร์ม Thaicarp ไว้ตั้งแต่ตอนที่บ่อนั้นยังสร้างไม่เสร็จแล้วครับ ซึ่งปลาชุดนี้นะครับเป็นปลาที่จะไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ตอนแรกนั้นเลือกซื้อปลาที่เป็นปลาราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ตัวละ 5,000 บาทในครั้งแรกที่มานะครับ ในระหว่างที่กำลังทำการรอบ่อ ตัวบ่อนั้นก็มีการ delay เป็นเรื่องปกตินะครับของการทำบ่อหน้าฝนนะครับ ซึ่งลูกค้าก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์ม Thaicarp อยู่เป็นประจำนะครับ สุดท้ายนะครับลูกค้านั้นก็ up step เป็นเปลี่ยนจากตัวละ 5,000 นั้น up ขึ้นไปเป็นแบบเกรดหลักหมื่นนะครับ ซึ่งเป็นปลาชุดนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับโคกุกับซันเก้2ตัวนี้นะครับที่ว่ายคู่กันเป็นปลาที่ลูกค้านั้นซื้อจากที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนะครับซึ่งผมให้ลูกค้านั้นเอาปลาทั้ง2ตัวนี้มารวมที่ Thaicarp นะครับเพื่อเป็นการกักโรครวมครับและอีก3ตัวที่เป็นตันโจเป็นมารุติงซันเก้แล้วก็โคกุ4ตัวนั้นเป็นปลาของ Thaicarp นะครับซึ่ง บ้านของลูกค้านั้นอยู่ตรงข้ามกับไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนะครับแต่ว่าลูกค้านั้นให้ความไว้วางใจแล้วก็มาซื้อปลากับ Thaicarp ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้ความเมตตาในการเข้ามาอุดหนุน Thaicarp ครับผม พร้อมแล้วเราไปส่งปลากันเลยครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ว้าว
ไม่ไหว นี่ไงเราถึงบ่อแล้ว
ใช่ไหมครับน้องโช
ใช่ครับ
น้องโชว่าไปคุยกับลูกค้ารอแล้ว น้ำใสไหมน้องโชว์ น้ำใสไหมครับ เป็นไงครับน้องโชว์คุณภาพน้ำใช้ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
ไฮ
ใช่ วันนี้เรามาส่งปลากันที่ลาดพร้าว ไหนไปดูปลาเราดิไหนไปดูปลาเราดิ แช่ถุงปรับอุณหภูมิก่อนครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนาะสักประมาณสัก10 นาทีแล้วกันแล้วค่อยปล่อยปลาออก เป็นบ่อใหม่นะครับ มีคาราชิกิรินอยู่ตัวนึงอยู่ในบ่อ วันนี้จะมีเพื่อนแล้ว วันนี้เขาจะมีเพื่อนแล้ว ในระหว่างรอปลาแช่ถุงเพื่อปรับอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ขออนุญาตนะครับพามาสำรวจบริเวณโดยรอบของบ่อรวมไปถึงตัวบ้านของลูกค้านะครับ อย่างที่แจ้งครับบ้านลูกค้านั้นอยู่ที่ลาดพร้าวนะครับเรียกได้ว่าอยู่ตรงข้ามกับไทยนิปปอนฟิชฟาร์มเลยครับแต่ลูกค้านะครับให้ความเมตตานะครับอุดหนุน Thaicarp นะครับลูกค้านั้นไม่ได้อุดหนุนแค่ Thaicarp นะครับอุดหนุนที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มด้วยนะครับผมจึงให้ลูกค้านะครับนำปลา2ตัวจากไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนั้นมารวมกับปลาผมที่ Thaicarp ได้เลยเพราะว่าเป็นปลาที่มาจากแหล่งเดียวกันนะครับ และในวันนี้นะครับบ่อของลูกค้านั้นพร้อมที่จะลงปลาแล้ว เราจึงทำการมาส่งเด็กๆให้กับท่านเจ้าของครับ ตอนนี้เด็กๆทุกตัวนั้นก็ลงบ่อเรียบร้อยนะครับ ไปรวมกับสมาชิก ตัวใหม่นั้นก็คือเจ้าคาราชิกิรินนะครับที่อยู่ก่อนหน้านี้มานะครับ ในการลงปลาครั้งนี้จะมีการที่เห็นน้ำเป็นฟองๆนะครับ จะมีการลงเกลือที่ความเข้มข้นสูงนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ เป็นการควบคุมแบคทีเรียนะครับ นอกจากปลาของ Thaicarp นะครับในวันนี้นะครับลูกค้านั้นยังมีปลาจากฟาร์มอื่นที่ส่งเข้ามาลงบ่อด้วยนะครับซึ่งเป็นตันโจชวะตัวนี้ครับสวยงามนะครับในการรวมปลาที่มาจากต่างที่กันแบบนี้นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้ปลาจะไม่ป่วยหรอ ถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะป้องกันได้โดยการ ลงเกลือนะครับที่ความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามผลในวันต่อไปนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ตอนนี้นะครับ บ่อนี้นั้นผ่านมาหลายวันแล้วครับตอนนี้ปลาทุกตัวนั้นอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขทุกตัวครับ ขอขอบคุณท่านลูกค้าท่านนี้อีกครั้งนึงครับสำหรับความไว้วางใจแล้วก็ความเมตตานะครับที่เข้ามาช่วยเหลืออุดหนุน Thaicarp นะครับขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงปลามากๆนะครับ หลังจากที่ส่งปลาบ้านลูกค้าเสร็จนะครับพอดีว่าจะต้องยูเทิร์นกลับนะครับซึ่งจะต้องผ่านที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนะครับก็เลยพาน้องชวานั้นแวะมาจกเจ้าทามาสบะที่เป็นตันโจนะครับ ไหนไปดูดิตัวไหนไปดูดิไปทางโน้นไปยืนตรงโน้นเราก่อนจะเขาจะมา
ทางนู้นแล้ว
อันไหนตัวไหนชี้ดิ ตัวไหนครับ
นะ
ตัวไหน ตัวนี้เหรอครับ ดูดิมันจะไปหาชวาหรือเปล่าถ้าไปหาแสดงว่าเป็นปลาเธอ ไปไหมโอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ
ตั้งชื่อว่า พันไว้
ซันไลท์ตัวไหน จำได้ไหมเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลย จำได้ไหม ตัวไหนซันไลท์เธอ ตัวไหนเอาเจอหาเจอไหมหาไม่เจออดนะ จำได้ไหมเอาตัวไหน
นั่นไง
นู่นเปล่า
นั่นนี่
นู่นตัวนู้น ปากแดงเปล่า เจอไหมครับ ไหน
นี่มันมาแล้ว
โอ้ถูกตัวใช่ครับถูกต้อง เอาตัวไหนชี้ให้พี่เอ๋ดูอะ
โอ้ยจำได้เหรอนี่ อันนี้ของน้องชว่าหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ใช่
สุดยอดมากเลย อ่ะตัวไหนหยิบเลยน้องชว่าหยิบเลยครับจับเลยครับ
ช่วยจับ
เอาโอเค ตัวไหน
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละ
โอ้ย
ใช่ไหม
ต้องใช้กระชอนไหมลูก
ให้กระชอน
ตัวนี้หรือเปล่า
ตอนหลุดมือนะลูก ก็เหลือเชื่อครับน้องชวานั้นสามารถจำปลาที่ตัวเองนั้นเคยล็อกเป้าไว้ได้เมื่อตอนที่ไปดูที่งานที่ประกวดปลาคาร์ฟนะครับซึ่งได้รับคำแนะนำจากคุณนินูแฟนพันธ์แท้นะครับ และในวันนี้น้องชวาก็ได้ปลาทามัสบะที่เป็นตันโจโคกุกลับบ้านไป1ตัวครับ ขอขอบคุณคุณเอแล้วก็คุณเคนนะครับเจ้าของฟาร์มเทปอนฟิชฟาร์มนะครับที่ให้ความเมตตาน้องชวานะครับและแล้วนะครับน้องชวาก็ได้เจ้าทามาสบะอีกหนึ่งตัวไปเป็นเพื่อนที่เคยได้ไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่เปรียบเทียบกับคาราชิดูดิ ไซส์ต่างกันไหม โอ้โหลูกพี่กลัวไม่ได้นะยืนเป้าลูกพี่
เราปลาตัวเองใช่ไหม อันนี้ของใครคะตัวนี้ของใครคะ ของใครนะ ของน้องโจว่า
น้องชวาตั้งชื่อว่าอะไรนะ บอกพี่เอ๋ยัง
ชื่ออะไรนะ
ซันไลท์
ซันไลท์อ๋อ
และอีกตัวหนึ่งอ่ะ ทามะ ตัวแรกชื่อทามะตัวนี้ชื่อซันไลท์ มีตั้งชื่อไว้รอด้วย สำหรับพี่ๆน้องๆท่านนะครับที่สนใจปลาทามาสบะนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นปลาจากฟาร์มดัง2ฟาร์มแล้วก็มี certificate ทุกตัวนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลาทามาสบะที่ว่ายน้ำแบบว่าดุกดิกดุกดิกนะครับปลาทามาสบะนะครับสามารถที่จะเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟได้นะครับซึ่งปลาของน้องชวาทั้ง2ตัวนั้นก็ตอนนี้ก็อยู่ในบ่อที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับ ปลาทามาสบะนะครับดูเหมือนจะเป็นเหมือนดูลักษณะคล้ายๆกับปลาทองนะครับแต่ว่ามีความแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟได้สบายๆนะครับว่ายน้ำไปกับปลาคาร์ฟได้แบบรวดเร็วมากครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับปลาทามาสบะนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ไทนิปอนฟิชฟาร์มนะครับเขามีทามาสบะขายด้วยนะครับนอกเหนือจากปลาคาร์ฟ
เดี๋ยวขออีกสักตัวหนึ่ง
ไม่เห็นหน้าเขาจะรู้ได้ไงล่ะว่าปลาใคร ต้องเห็นดิวันนี้สวยอยู่
ค่ะทั้งหมดนี้จากสองฟาร์มดังนะคะ จากฟาร์มมารุชินและ MND ค่ะ ใหญ่เท่าฝ่ามือและจะใหญ่ได้อีกนะคะ ในนี้มีทั้งตัวผู้และตัวเมีย ทุกตัวมี certificate นะคะ แล้ววันนี้น้องโชว่าก็จะมารับเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ เห็นแล้วอิจฉาโชว่าเลย น่ารักมากอะ